ฮะ
เนี่ย น้ำ
ซื้อมากิ๋นนะกะ
เขาส่งถึงเนี่ย
ไหน อยู่กรุงเทพฯ ละ เออ เออ ดี แคปใส่อยู่นี่ เอ้ย เก่งให้ เก่ง เก่งแต่เก่งว่ะ โอ้ เขาแต่ละคนนี่ เก่งที่สุดในโลก
ซักมาแล้ว
เออ
ใส่ปูนที่นี่เปิ้น
แม่ถ่ายรูปแม่เฒ่าแล้วแม่เฒ่ายังไงน่ะ นอน
ฮะ เออ นี่ข้ามถนน ไป
ยี่ห้อหยังนะ
ฮะ
ยี่ห้อหยัง
อะไร
โทรศัพท์
ไอโฟนไง
10 หยัง
รถใครได้ล่ะคะ
ใครได้อยู่ ของป้อยังบ่ชัดหัน
เออ เห็นของเปิ้นก็ใครได้ครับละ
กันอยู่เนาะ
สภาพแต่ละคน โอ้โห โอ้ พอละกัน อ่ะ ให้ต้องเข้าเลยสิ ให้ต้องให้
แน่นอนละ Happy birthday to you. Happy
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
อ่ะ เป่าแล้ว แกล้งๆ เป่า
เอาแกล้งๆ เป่าไป อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป่าติดหัว
เป่าติดหัวน้ำเพชรแหม
เย้
พอคนจะไปแอ่วแต่งตั๋ว
ฉันชื่อบุษบา
นี่จะไปแอ่วชุดเดียวอะกะ
เจ้า
พอเหรอ
เจ้า
ไปแอ่วไหนวะเนี่ย
ไปแอ่วห้างเจ้า
อ้อ พอเหรอ เปิดหน้าต่าง ใค่กิ๋นอะหยัง
ใค่กิ๋นข้าวมันไก่ปุ้นตงกี
ฮะ ใค่กิ๋นหยังก็บ่สั่งนี่ อึกอักอึกอักอึกอักอยู่ดิ
ไก่ปุ้นตงกี ข้าวมันไก่เจ้า ไปเจ้า
ไหนกิ๋นหยัง แล้วจะอี้จะไปโม้เปิ้นจะไดนะ
เป็ดเจ้านี่ เป็ด เป็ด
ฮะ คือกิ๋นหยังก็บ่สั่ง กิ๋นหยังก็บ่สั่งนี่ ฮะ มันเป๋นจะได
มันเป๋นจะไดเจ้า
มันเป๋นจะได
ข้าวมันไก่ ข้าวมันเป็ด
เอา สั่งเลยกะ แม่สั่งแล้วกะ
สั่งแล้วเจ้า
สั่งยัง
ข้าวมันไก่
โอ้ ไปเลย ไปเลย คือจะหยังก็บ่สั่ง แม่ซื้ออะไร
ดูก่อนจ้ะ ยังไม่รู้เลย
เออ มีถุงด้วย เนี่ย นี่ กินข้าวกล่อง
ผัดไทยค่ะ
กินข้าวกล่อง
ผัดซีอิ๊วเจ้า
เมื่อเช้า ข้าวมันไก่อย่างฮุ
บุญตงกี
บุญตงกี
อันนี้ล้ำเหรอก่อนก้า นี่ มันผ่อทีวีตวยผ่อเหรอ
อันนี้กล่องหนึ่ง 60 บาทเนี่ย
บ่จ่าย กล่องละ 500
500 เหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ นนท์จ่าย
เออ
ขอบคุณครับ
แม่ ทำอะไรอ่ะ
กำลังเบิ่งว่ามันมีอย่างอันนี้
มาค้นอะไรห้องนนเนี้ย ฮะ ทำอะไรเนี่ย ไฟดูดนะ
อันนี้
เออ อะหยังก่อ
เปิ้งข่อยแต่เปิ้งข่อยว่า
มาห้องเปิ้นละเปิดหมดจูดวงจูหลอดนี่ จะอี้นี่ก็ดีเฮ็ดไว้อะ
ดีเฮ็ดไว้อะ จะอี้นี่
เออ ฮอดยามหลับยามนอนขึ้นบ่นอนวะพอเหรอ
มีเงินอยู่นี่ เปิ้งไฟก็จ้างมันหยัง เปิดติ๊กๆ แล้ว
เงินไหนน่ะ อุบไปเลยนี่ อุบไปเลยนี่ จะอี้นี่ อุบไปเลยนี่
เงินอยู่เต็มถุงหั่นนี่
จะอี้นี่ อุบไปเลย พอเหรอ ถึงเวลาหลับเวลานอนแล้วขึ้น เนี่ย คนเฒ่าติดติ๊กต็อกเนี่ย
ไอ้แมวตัวนี้
พอเหรอ เนี่ย ยามตื่นเจ๊ามาแล้วก็เปิดละ ไอ้ยะ เสียงดังเลย
โอ้ อีกุ่ง อีกุ่ง อีกุ่ง
ยามไหนอะ
ตั้ง 4 โมง 5 โมงก็หลับ หลับนี่ อันนี้เปิ้นนี่ 4 โมง 5 โมงนี่ลุกแล้วนี่หลับ ตื่นแล้วอิ่มแล้วนี่ ลุกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดก๋าน แอะ อันนี้นี่ 4 โมง 5 โมงนี่
แล้วไปเฮ็ด มันเฮ็ดซัง เฮ็ดเวียกเฮ็ดก๋านนี่หือ อยู่ห้องบ่ได้ บ่ได้ สบายสบายนี่มันจางอ่ะ
เขาอยู่ห้องที่นะ
หือ
คนหนึ่งก็ส่ายหู คนหนึ่งก็จ่ม
หือ จ่มหยัง
เขาที่นะ
จ่มอีสัง หือ จ่มอีสัง
เปิ้นกินข้าวตั้งแต่ 7 โมง 8 โมงนี่ เปิ้นมากินข้าวตี 1 ตี 2 บ่าย 1 โมง 2 โมงนี่ ไผว่าสะเตอ
โอ้ย อู้ไปเลย อันเนี้ย ไม้จูดฮูขี้มึง เออ <laughs> ไม้จูดฮูขี้
ไอ้อะ วีโอคุณ เปิ้นเอาวีโอนี่ เปิ้นเอาวีโอนี่มา กูนี่
<laughs> ไม้จูดฮูขี้นี่
บ่จูด <laughs> เปิ้นเอาหวีผมนี่ เอามาจูดก้นขี้มันติ ก้นเผยนี่มันจังกับบ้านกันนี่
ใหญ่ๆๆๆ
ก้นขี้เผยนี่มันจังกับบ้านกันนี่เนี่ย
ไอ้ใบ
ขี่รถมาแถม ขี่เครื่องบินมาแถมเนี่ย มึงว่า นึ่งหย่อนตก หย่อนตกกูนะมึงว่า
ตกตกแต๊กแต๊กไอ้ซ้ำ มา ไม้จูดฮูขี้เอามานี่ ไม้จูดฮูขี้ จิ้ว
เฮามาอยู่นี่ หื้อมันเบื่อเฮากัน เฮาค่อยไป มันเลี้ยงเฮาตี้เต็มตี้ จั่น ใค่อยากหยังก็หื้อมันไปซื้อ ไปซื้อ ซื้อ ซื้อมากิ๋น กิ๋นตี้กิ๋นอิ่มแล้วก็ค่อยไป กิ๋นอิ่มแล้วก็ปั๊บบ้าน บ้านอยู่บ่ฮู้เตี้ย บ้านอยู่เจียงของนะหมู่ว่า จังหวัดเจียงราย อำเภอเจียงของนั่นนะ
แล้วก็ เจ้าอย่างเนี่ย
จังหวัดเจียงฮายเนี่ย อำเภอเจียงของน่ะ
แล้วคนเจียงของนี่เขาอู้จีอี้ยา
คนเจียงของอะดังอู้จีนี่ เออ อยู่ชายแดนลาวพุ้นนี่
โอ้
ตัดดินลาว แดนดินลาวพุ้นนี่ น้ำโขงอยู่ดินลาวพุ้นนี่ อำเภอเจียงของนี่ ฮู้บ่
อะหยังนะ
อยู่อำเภอเจียงของ จังหวัดเจียงฮาย
อีบ้าละ ไม้จูดฮูขี้เอามาสัก
จูดแหละ ตั้งใจมาแอ่วกรุงเทพฯ บ้านนอกนี่มาแอ่วกรุงเทพฯนี่ มาอยู่เมินๆ ก่อน
เออ ดีให้
มาแล้วก็เมือเฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนนั่นนี่
นะฮะ
เออ เมือเฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนนั่นนี่ เมือปลูกผัก เมือปลูกผักโบน่ะฮู้
เออ
ปลูกผักป้อมผักโบขาย ไปขายกิโลใน 100 บาท 100 บาท
เออ ไหนแม่นอนไหน แม่จะนอนลุ่มกะ
อันนั้นนอนบนนี่ก็ได้เนาะ
เออ
ปูเรียบร้อย
ที่นอนใหม่
นอนบนนี่
แล้วแม่เฒ่านอนบนนี่คนเดียวกะ
นอนบนคนเดียวเนาะ
เออ
มีใครนอนก็นอนคนเดียว
ผ้าม่านเนี่ย ฮะ ตอนเจ๊าจะไปเปิดแสบต๋า
ไหนอะ
นี่
ผ้าม่าน
อันนี้
แจ้งมันแล้วก็เปิดติ๊กๆ เลยว่าหยัง
โอ้โห
แจ้งมันก็เปิดติ๊กๆ เลย
นอนละ
โทษ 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 ติดยงยังยงยังนี่
在你之前，
อะหยังอ่ะ
ผ่อหยังนะ
ฮะ
ฮะ
ผ่อหนัง
ผ่อหนังจีนกะ
ผ่อหนังจีน โชเช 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 โชเช
มีพี่ๆ คนไหนตามหาถ้วยนึ่ง
สวัสดีพี่น้อง มาเปิดเตาคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ยายสิมาแกงพะแนงบ้านๆ เนาะ
ไหนมากรุงเทพกับข้าววันนี้ กับข้าวมากรุงเทพ กินอีสังอ่ะ
ไข่ตุ๋ม
ฮะ
หลายอย่าง
กินอีสังอ่ะ
ไข่ตุ๋ม ไข่ตุ๋ม
เอาละค่ะ <laughs> อย่าไปเลย
หลายอย่าง
ขาปองนี่ คนตี๋นปอง แอ่วหลายจนว่าตี๋นปอง
เมื่อวานเดินหลาย
เออ เดินหลายจนว่าตี๋นปองกำแล้ว
หายแล้ว
เอาเหรอ อะไรได้กินข้าวอยู่ในห้องเลย
วันนี้มาเที่ยวไหนจ๊ะ
เออ อันนี้อะไร ข้าวตะวากะ คั่วไก่
อันนี้ผัดพะแนงหมู ผักเมียวโต้
อู้ไปเลยล่ะ
ผักเมียวโต้
คือผักแม้วไปจิกะ
นั่นแหละ เขาเรียกผักเมียวโต้ เอ็งไม่รู้อะไร
อ้าวเหรอ
เขาน่ะเซียนอยู่นะ
ผักอะไรนะ
ผักเมียวโต้
เป็นเซียวแม้ว แม่นางเป็นเซียวแม้ว
ผักแม้ว
ทุกวัน ทีวีมีไหม
ก็ผ่อ
ทีวีใหญ่มีไหม
ผ่อทีวี ผ่อทีวีน้อย มาแอ่วก็ยังจะต้องผ่อ
ตายละ เนี่ย สองพี่น้องนี่เฮ็ดอะ
บ่ฮู้
รอนี่บ่
ก็รอนี่ค่ะ
เออ ย่างบ่ได้ละ เจ็บขาละ
เช้าข่าวคนมาโรงพยาบาล
เสียอีนี่
ยัง
ตี๋นหายปองแล้วกะ ย่างกลับไปใหม่เหรอ
ปองอยู่
อ่ะ
เป๋อยู่ แต่ว่าบ่ปอหัวปอหาวแล้ว แต่ว่านี่ปอหัวปอหาว เงยหน้าค่ะ
พอแล้วกะ
ใช่ หายแล้วจ้า
พอแล้วกะ
หายแล้วจ้า
เออ ไปนั่งไปนอนติ๊กๆ โอ้ ขี้ดื้อขี้นี่
อย่าติบลือไผมาลือฮะแน่
บ่คือไปหาหมอแต่แรกก็บ่ยอมไป เป๋นจะใดล่ะ
เดี๋ยวหายแล้วนะ
กิ๋นยารอบเดียวบ่ได้นี่
หมอว่าได้หัว เจ็บหลายละเนาะ เจ็บจ๋นไข้เนาะยาย
เจ็บจ๋นปอไข้เนาะ
เจ็บจ๋นปอไข้เนาะน่ะ เบอร์ 10 ก่อนน่ะ
เออ
เออ เบอร์ 10 ปัดโธ่ โธ่ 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 เจ็บปอไข้เนาะ เบอร์ 10 กำแล้วนี่น่ะ
เออ เจ็บจะอี้แล้วก็ขึ้นยังบ่ใค่ไปหาหมออยู่
นี่มันเดียวยกอีไรนะนะหลานนี่ ตี้เจ้านี่ แต่ว่านั่นนี่ อียกตีก็ เออ ก็หายแฮะ เดี๋ยวนี้หายแล้ว
เออ กุ้มแล้วเนาะไปหาหมอนี่
คุ้ม ก๋านเสียเงินหลาย
เออ เสียเงินหลายก็เจ็บขาเป๋นเดือดเป๋นร้อนคนอื่น
แขนแล้วนะนี่ เดี๋ยวลูบๆๆ ไล่ดอก
นี่กิ๋นอะหยังจ๊ะ
กิ๋น
ให้แม่เฒ่า ซูชิ
ซูชิ
อร่อย อร่อย
ยังบ่ทันได้กิ๋นนี่ อู้ไปเลย
อันนี้มันจัน
กิ๋นละ กิ๋นจ้างอะ
จ้างอยู่เจ้า
อ่ะ กิ๋นละ กิ๋นละ อ่ะ
กิ๋น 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 กิ๋น
อันกิ๋นอันตี้มันเป๋นป๋าเป๋นจี๊น อันไม่กิ๋นอันไข่หั้นน่ะ กิ๋นป๋าแซลมอนนะ
เอ้ย มันจ้างกิ๋นแหละ กิ๋นป๋าแซลมอนนี่
ก็เป๋นยังบ่จ้างกิ๋นอ่ะ ก็จิ้มเขากะอ่ะ เนี่ย กิ๋นป๋าเนี่ย
กิ๋นป๋า
เออ
แล้วขอเกิ่งเด้อ
กิ๋นไปเลย ไปบิดเกิ่งทำไม
มันใหญ่ล้ำเว้ย อ้าปากบ่ได้เว้ย
ตายละ โอ้ย พอแล้ว เละเหี่ยวหมดเนี่ย อย่างเนี้ย ยากอะ เออ เสียตกซะ
อร่อย
ฮู้กั๋นนั่นกิ๋นอะหยังเข้าไปนะ
ปลาชาบิ ปลาอัน
เจียวปลาไว้แหละ
นี่นม
ปลาไหล
เอ๊ะ
เนี่ย กิ๋นสิ อันเนี้ย แต่ส้มๆ เนี่ยบ่กิ๋นอ่ะ
ปลาไหลอยู่บ่หวาน
วันนี้ไปไหนละ
กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับเชียงราย ดูสัมภาระ
มาก็เท่านี้ กลับก็เท่านี้
แม่เฒ่าปิ๊กบ้านละกะ
เจ้า แม่เฒ่าปิ๊กบ้านแล้วเจ้า
กะ ขานี่ย่างได้ละกะ
ขาย่างได้แล้วละค่ะ
กะ ย่างมาได้กี่วันก่อ
3 วันจ้า
เออย่างมาได้ 3 วัน บ่ได้ไปแอ่วไหน 3 วัน
มากรุงเทพฯมาทำอะไร
มานอน
มานอนต่างที่ มานอนคอนโด
เออ ไปเดี๋ยวเราไปสนามบินกัน
จ้ะ ลุย
ถ่ายวิดีโอ นี่อยู่ไหนละ
ร้านอาหารในสนามบินจ้า
สนามบิน
กินก๋วยจั๊บค่ะ
อะไรนะ
ก๋วยจั๊บ
กินก๋วยจั๊บอยู่
จ้ะ
กินเสร็จแล้ว
อิ่มแล้วจ้ะ
มีกาแฟด้วย
อินทนิล
เออ แล้วเขาจะไป
เราจะเข้าเกตแล้ว
โอเค
โอเค
ฮะ
ไอติ๊บมาดูอะไร
ดูเครื่องบิน
ไหนเห็นไหม หันมา
ดูเครื่องบินจ้า จะไปเชียงรายแล้ว มาเที่ยวแล้ว เที่ยวแล้ว จะไปเชียงรายแล้ว
ขึ้นเครื่องได้ ณ ประตูทางออกหมายเลข 32 ประตูทางออกหมายเลข 32 นกแอร์ ขอบคุณค่ะ นกแอร์กำลัง
เนี่ยกาแม่เฒ่า ไปผ่อเหรอ ย่างไปผ่อเหรอ
เปิ้นมีประตู๋ ตั๋วเปิ้นมีประตู๋ฝั่ง
อะหยังก่อ
เปิ้นมีประตู๋ เอาประตู๋ออก
เออ ไปบอกกะ
บอกไว้
ไปบอกกะ ไปบอกกะ มาเยี่ยมชม
นี่นะ นี่นะ
บ้านหรูเจียงฮาย นี่ แม่เฒ่าบอกว่าเปิ้นมีประตู๋ขึ้นออกประตู๋ออก
อันนี้ยังมีเบาะอยู่ นี่ อันนี้เอามาถูตรงหน้านี่ อันนี้นะ ห้าโมงแลงแล้ว นี่ไฟก็ติดเรียบร้อยละ
ไหนเปิดบ้าน โอ้
โอ้
สวยงาม ไฟเอาหน้าหันไปตังนอก เออ อ่ะ เยี่ยมชมโครงการบ้านหรู
ตัวนี้จะเอาไปเลยก่อนนี่
อันนี้ถามใคร
นี่แม่เฒ่าจะเอา
แม่เฒ่าขึ้นใครได้แหม
ไม่ได้ ตัวนี้ นี่ชั้นที่ 1
เออ หลายเติบไป เอาไป
เหมือนกันเนี่ย จะใส่ที่ห้องน้ำมันละ
อ๋อ ตู้เย็น
ตู้เย็น ดูอากาศเลยครับ แต่นี่ นี่ ใส่ติดเรียบร้อย อย่างเรียบร้อยหมด ไอ้ฟองน้ำ วางแจ้งนี่ อันนี้หม้อหุงข้าว หม้ออย่างที่ใช้ไฟฟ้า
เหนื่อยมาก 8 โมงครึ่ง
ถึงบ้านแล้ว
8 โมงครึ่ง
8 โมงเกิ่ง
สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วจ้า
เออ
ลงเครื่องมา 4 โมง ถึงบ้าน 8 โมง ขับรถยังไง 4 ชั่วโมง
เออ อ่ะ นั่งซะ
ถึงบ้านแล้วจ้า
ของเชียงราย 4 ชั่วโมงค่ะ
เขาเฮ็ดจะอี้มากเกินนะ ป้า